สวัสดีครับ วันนี้ครับ วันนี้พ่อกับบอสจะเอาขวดไปขายนะครับ
ไม่บอกว่าบอสไม่มา
เอ่อบอสไม่ได้มาครับพ่อจะเอาขวดไปขายคนเดียวครับ ก็ ก็ถ้าวันนี้ขายได้เท่าไหร่นั้นครับ พ่อก็จะเอาไปซื้อบิตคอยน์นะครับ ไว้เป็นทุนการศึกษาให้บอสตอนบอสอายุ ยี่สิบปี
ป้าช่วยด้วย
ครับ
สวัสดีครับวันนี้เราเล่นนะครับ
จะไปเอาขวดไปขายนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ได้เท่าไหร่แล้วเราจะเอาเงินไปซื้อบิตคอยน์เก็บไว้นะครับ
ใช่ตรงกอง
ตอนนี้บิตคอยน์อยู่ที่ แปดหมื่นหก
ใช่ครับ
พันดอลลาร์
วันนี้เต็มรถเลย
นะครับ อยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน ดอลลาร์นะครับ
เต็มรถเลย
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
เป็นอะไรอ่ะ
เราจะซื้อเก็บไว้นะครับ ซื้อเก็บไว้ครับ จะไม่ขายนะครับ
วัด
บิตคอยน์
วัดเกิดวันอะไรอ่ะ
ครับ ซื้อเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้บอส
วัดเกิดวันอะไร วัดถามว่าวัดเกิดวันอะไร
บอสเกิดวันอะไร
ใช่
นะครับ วันพฤหัสไง
ใช่ผมเกิดวันปีชงไม่ไม่ใช่วันพุธรหัสนะครับ
อืม
ทุกคนเคยเห็นที่
นี่เรากำลังเดินทางไปนะครับ จะไปขายขวด ก็เต็ม
วันแห่นางแมว
เต็มหลังกระบะเลยครับ ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้ติดคอนะเฮ้ยบักหามเลยเกือบโดนหน้าแล้วเฮ้ยบักหามเลยเกือบโดนหน้าแล้วเฮ้ยบักหามเลยเกือบโดนหน้าแล้วอายมาอะไรเก่งกล่อง
มองไม่เห็นด้วย
โอ้ยเด็กคือว่าเขาแดดดอกจะบอกว่าแดดฉันไม่เป็นแรงบุกร่มไม่หลดเฮ้ยบุกร่มไม่ทิ้งอันนี้เราผ่านร้านค่ะเราผ่านร้านค้ามาแล้วนะครับ ของ ไปทางนี้นะครับเดี๋ยวก็ถึงแล้วอีก สิบเซนติเมตรครับ รออีกสักแป๊บเดี๋ยวก็ถึงแล้วครับ ตอนนี้ก็จะถึงแล้วนะครับ ใกล้จะถึงบ้านเพื่อนผมแล้ว ใกล้จะถึงบ้านเพื่อนผมแล้วนะครับแต่ไม่ใช่ที่ไป ขายนะครับ พี่ตีไอ้น็อตมันอยู่ไหมวะ ไม่อยู่ฮะ นี้กำลังจะถึงแล้วนะครับอยู่ผ่านป่ามันมาแล้วนะครับ มีล้อรถด้วย ถุงอะไรตอนนี้ก็เจอกับถุงอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคน ทุกคนอยากให้ผมทำ เสียง เลื่อยไฟฟ้าไหม ถ้าถึงหมื่นไลค์ผมจะมาทำให้ดู เดี๋ยววันนี้ผมทำให้กูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ผมทำให้ดูก่อน เดี๋ยวเอาใหม่ เหมือนปะ ถ้าใคร ว่าเหมือนกดกดสิบถ้าใครไม่เหมือนถ้าใครบอกว่าไม่เหมือนกดหนึ่ง อูไออา อุยอา อูไออา อุยอา อูไออา อุยอา ใกล้จะถึงแล้วนะครับ พ่อ
ครับ
ลองขับรถปล่อยมือให้พี่น้องเขาดูหน่อยดิ
ปล่อยมือยังไง
ขับรถปล่อยมือ
เนี่ย
นะครับ
เนี่ย
นี่ปล่อยมือแล้ว เฮ้ยรถมันเลื่อนเองด้วยอ่ะ
เออดูมันไปเอง รถอัตโนมัติ
อัตโนมัติ ว่ามียาแก้เจ็บคอไหมบนรถ
นี่
เอาให้หน่อยดิ
ครับ
เจ็บคอมากเลย ใจมาก ยังไม่ได้กินเลยนะเมื่อกี้
มันกินแล้วเนาะ
ก็แค่ทำเสียงเอง
เหรอ
เจ็บคอ
อืม
เฮ้เจ็บคอ
อืม ตุ้ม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  ตุ้มตุ้ม ตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้ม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  ตุ้ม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 
เด็ก เอ็ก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 
ตุ้ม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  ตุ้ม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  ตุ้ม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 
นั่นก็คือ ฝุ่น พี เอ็ม ศูนย์จุดห้า ฝุ่น พี เอ็ม ศูนย์จุดห้า วันนี้สวัสดีครับวันนี้ฝุ่น พี เอ็ม ศูนย์จุดห้า มาแรงครับมีอันใหญ่ด้วยนะคะเป็นสีฟ้า
มองไม่เห็นคนเลย
ตอนนี้เราเห็นตัวเลขด้วยค่ะเนอะเอ้ยสองสองสอง
หืม
สองศูนย์ศูนย์
เหรอ ตึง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 
ถอยเลยถอยเลย
ตึงตึง
ถอยเลย ถอยเลย โอ้โหตะโกนยังดังอ่ะ ผมว่าลงไปด้วย
ฮะ
ผมว่าลงไปด้วย
ลงด้วยเหรอ
ลงด้วย เอาขวดเยอะมากนะเนี้ย ดูดิว่าเขาจะเอาราคาให้เราเท่าไหร่
เหรอ
สามหมื่นนะ เปิดประตูดิ